ว้าว มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ ลำโพงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวดูก่อน ต้องโดนอิโต้นี่เลยครับ เดี๋ยวดูก่อน เปิดยังไงอ่ะ นี่ครับ อู้แพ็คมาดีมากเลยครับ ว้าย อุ้ยอ่ะ อุ้ยทำไมมันแพ็คมาดีจังเลยเดี๋ยวดูก่อน อืมได้มาแล้ว ลำโพงซับสิบนิ้วนะครับ จะมาใส่แทนดอกนี้นะครับ แอนแอน ว้าว เห็นแต่แม่เหล็กมาก่อนนะ มาแล้ว นี่ไง นะครับแปดร้อยวัตต์นะครับ สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ ใช้ในบ้านแล้วก็รถยนต์ก็ได้นะครับ เบสนะครับ ยี่ห้อ บี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ห้า แอล บี นะครับ รุ่นนะครับ ดอกสีฟ้านะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ใส่เข้าไปในตู้ใบนี้นะครับ แล้วมาลองกันอีกทีนึงครับ ทีนี้เราจะประกอบดอกลำโพงนะครับ ดอกนี้นะครับ เข้ากับ ตู้ลำโพงตู้นี้นะครับ เป็นตู้ซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะใช้ power amp ตัวนี้นะครับ ขับนะครับ ป่ะ เดี๋ยวประกอบกันเลย อันดับแรกก็ เปิดที่สายก่อนนะ เปิดที่สายก่อน เขามีน็อตสกรูมาแค่สี่ตัวนะครับ ก็ใส่แค่นี้แหละครับ จะรวมด้วยนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลองกันครับ
ดี เจ Ming Remix.